เป็นไงบ้างครับวงวันนี้สกอร์ สี่หนึ่ง
ก็ดีใจฮะที่เราทำสกอร์ได้เยอะวันนี้ แล้วก็เหมือนปีที่แล้วเราโดนในบ้านเขา
อ่าฮะใช่
สี่หนึ่ง ใช่ไหมฮะเราปีนี้ก็เลยเอาคืนซะหน่อยอะไรอย่างงี้
อ่า
ครับผมก็จัดแจงให้แฟนบอลนะพอดีว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ปิดเลกแรกพอดี ก็เลยว่าก็ให้ความสุขแฟนบอลก็ก็โอเคครับ
ใช่ครับ อ่าฮะเลกแรกจบไปแล้วคือสถิติในบ้านเราค่อนข้างดีนะครับ ก็คือไม่แพ้ใครเลย
ใช่ฮะใช่
อ่าฮะแล้วนัดนี้ก็ยิงได้เยอะด้วยอ่าฮะ
<chuckles>
แฟนบอลมีส่วนสำคัญไหมครับ
มีครับก็ได้ยินเสียงแฟนบอลก็ทำให้เราแบบวิ่งเล่นได้เยอะขึ้นกระตุ้นเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางจังหวะเราอาจจะเฉื่อยแต่แฟนบอลก็แบบเฮ้ยฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีครับก็เลยแบบว่าทำให้กระตุ้นในการเล่นได้อยู่
อ่า อ่าฮะพูดถึงในเกมหน่อยครับวงคือเราได้เร็วด้วยหรือเปล่าสกอร์มันเลยไหลตามไปเรื่อย
ก็ครึ่งแรกเราได้ สองศูนย์ ด้วยด้วยด้วยที่เราได้สกอร์นำมันเลยเล่นง่ายขึ้นในครึ่งหลังอะไรเงี้ยใช่
ๆอือฮึ ใช่ครับก็คือก่อนก่อนที่เราจะแข่งอ่ะเรากังวลพวกอะไรเพราะว่าเราเจอโคราชเราไม่อย่างปีที่แล้วเราก็ผลงานไม่ค่อยดีก็เสมอบ้างแพ้บ้าง
ครับก็ก็ก็มีกังวลบ้างครับแต่แค่เราบอกกันเองว่าวันนี้เป็นวันดีก็คือว่าเป็นวันที่แบบว่าเราจะได้แบบจบการทำงานของเราแล้ววันนี้ยังไงก็ใส่ให้สุดเพื่อแฟนบอลเพื่อสโมสรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ครับ
วันนี้สิ่งที่พี่เห็นคือเหมือนแต่ละคนเล่นอ่ะเล่นแล้วแบบมีแบบยิ้มกันไปแบบว่ามันไม่เครียดอ่ะดูแล้วมันมันมีความสุขอะครับ
ก็ก็ก็มีความสุขครับเพราะว่ามันเป็นการทำงานวันสุดท้ายแล้วเนาะเราก็อยากให้แบบเต็มที่สำหรับเกมนี้เพื่อสโมสรเพื่อแฟนบอลที่เข้ามาดูด้วยครับใช่
อืม ถ้างั้นเลกสองน่าจะสนุกเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม
น่าจะสนุกกว่านี้ครับ
อ่าฮะฝากพวกเขาเลยครับแฟนบอลทุกคน
น่าจะ ก็ขอบคุณครับที่มาช่วยกำลังให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มาเยอะๆ
อือฮึ
ก็อยากให้แบบมาช่วยกันเชียร์ด่าบ้างผิดบ้างอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยใช่โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับวงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ